สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็ มาแนะนำสินค้านะครับตัวใหม่ อันนี้ก็จะเป็นสินค้านะครับตัวเก่านะครับ ก็จะเป็นชาแช่ดื่มนะครับ หรือเอาไปทำน้ำคลอโรฟิลได้ หลายๆท่านก็ได้ ซื้อไปทดลองแล้วนะครับ ก็ถือว่าเอ่อ เอ่อคุณสมบัติเนี่ยดีเยี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชาสมุนไพรไทยบักขมชายานะครับ ใครที่สนใจอยากจะแปรรูปหรืออยากจะมีสินค้าเป็นของตัวเองติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สี่ วันนี้อ่ะเรามารีวิวกันง่ายๆก็คือตัวนี้ฮะ ผงผัก ขมอเนกประสงค์ชายานะครับของเรานะครับ ถามว่า ผักตัวนี้เอ่อทำไมเราถึงนำมาสกัดเป็นผงผักขมเพราะว่า เราได้เอาเข้าห้องแลบนะครับ เอาเข้าห้องแลบวิจัยเขามีกรด amino acid ที่จำเป็นเนี่ย สูงมากกว่าผักใบเขียวอื่นๆนะครับ ก็ซึ่ง มันก็ตรงตามที่สถาบันแห่งชาติของเม็กซิโกเนี่ยเขาสถาบันโภชนาการแห่งชาติของเม็กซิโกเขาวิจัยไว้นะครับ ว่ามันมีสารอาหารมากกว่าผัก ใบเขียวชนิดอื่นสามเท่านี่ก็ตรงกันนะครับ เราถึงมั่นใจ นะครับ นะฮะเนี่ยเขาเขาระบุว่า more calcium นะครับ than any other vegetable นะครับมันก็คือมีแคลเซียมมากกว่าผัก ใบเขียวอื่นๆนะครับ นะครับ แล้วก็โปรตีนสูงด้วยนะฮะ นะฮะที่สำคัญเนี่ยมีธาตุเหล็กนะครับ มากกว่าผักขมสองเท่า สินค้าเป็นสินค้าโอท็อปนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะฮะ สามารถที่ทำแบรนด์ท่านได้ทันทีนี่คือรูปแบบลักษณะ นะฮะจาก นะฮะขวดนี้เราสั่งฉีดจากจีนนะครับ เป็นขวดพิเศษนะครับ สั่งฉีดจากจีนไม่มีในไทยนะครับ ขวดแบบนี้ นะครับ ในไทยจะมีแต่ฝาดำนะฮะเรามาดูเอ่ออนูเนื้อผักของเขานะครับ ดูนะฮะ นี่ฮะเขาจะเป็นแนวแนวเนี้ย ท่านก็ไปหยอดได้ทาโกยากิไปโรยข้าวอะไรได้หมดนะฮะอนูเขา นะจะเป็นแนวแนวแบบ แนวผงผักเลยอ่ะผงผักมัทฉะเลยอ่ะ ตัวนี้ผงผักขมอเนกประสงค์นะฮะ ผงผักขมอเนกประสงค์หมายความว่ามันอเนกประสงค์ใช้ทำอาหารเครื่องดื่มได้ทุกชนิด นะท่านจะไปทำอาหารก็ได้ข้าวต้มข้าวสวย นะครับ ไปทำครีมซุปนะครับใส่นมก็จะเป็นชาเขียวมัทฉะเลย นะฮะหรือ นะครับจะไปทำเครื่องดื่มทำอะไรสุด แล้วแต่ท่านจะ create นะฮะโอเคนะฮะ อ่ะสนใจติดต่ออยากแปรรูปอยากเข้ากลุ่มกับเราติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สี่ อ่ะขอโซยก่อนนะฮะ เออดูเขาก็ แม่เนื้อสัมผัสเขาสวยงามฮะโอเค ยอดเยี่ยม